กลับมาอยู่กับพวกเรากันต่อค่ะกับ Trend Fashion Candy Funny Chic สุดพลัง
เชื่อกันว่าตอนเด็กทุกคนเนี่ยต้องเคยจินตนาการสวนสนุกในฝัน อยากจะรู้จังเลยว่ามันแบบเป็นยังไงกันบ้างอะ
อืมใช่ไหมใช่ไหม
เครื่องเล่นหวาดเสียว
มีไหมอาทีละคนเลย
หวาดเสียวเลยชอบแบบหวาดเสียวสีสันสดใส
ความคิด
ชอบเสียวแต่เด็กเลยเหรอ
ไม่อะหยก
หวาดเสียวเครื่องเล่น
ไม่ใช่อย่างงั้น
พูดมาฉันคิดไปไกลแล้วเนี่ย
แล้วพี่หยกอ่ะ
ของพี่เหรอ ตอนเด็กๆนะ ตอนเด็กอยากได้แบบสวนสนุกบนท้องฟ้าอารมณ์อยู่
โอ้โห
ฝันมาก
อันนี้จินตนาการไหนขนาดไหน
น่ารักอ่ะ จุงเบยหนูเหรอ หนู ไม่รู้
ไม่มีไม่รู้อะไรไม่หวานไปเก็บเลยดีกว่า
ไม่มีเลยสักอย่าง
อย่างเรานะ ชอบแบบว่ามีม้าหมุนน่ารักน่ารัก
เออเออใสใสใส
เหมือนแบบเป็น Candy World อะไรอย่างงี้ป่ะ
ของจูนอยากได้แบบว่าสนุกท่ามกลางหิมะ
โอ้ยดูดีอ่ะเออเออเออดูดีของแก้มนี่อยากได้แบบสวนสนุกที่แบบเล่นฟรีอ่ะ แบบไม่เสียเงิน
ดีดี
ดีดีดี
ไม่แต่เด็กๆไง พ่อแม่เราก็จ่าย
เออประมาณนั้น
โอ้โห จินตนาการของแต่ละคนเนี่ยก็แตกต่างกันไปเนาะ มีทั้งท้องฟ้า อวกาศ เล่นฟรี
ไปไกล
อะไรอย่างเงี้ยก็เยอะไป แต่ว่าช่วงนี้นะคะ ช่วง Candy Style on Street วันนี้เนี่ย เราจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูกันนะว่าแต่ละคนเนี่ยมีจินตนาการเกี่ยวกับสวนสนุกยังไงเกี่ยวกับ santorini park อะไรอย่างเงี้ยว่ามีความคิดเห็นหรือว่าเด็กๆอยากได้อะไรยังไง
อะไรสนุก
พร้อมกันหรือยังล่ะ เอาเป็นว่าไปดูกันเลยค่ะ
เย้
เรามาถามคำถามกันเลยดีกว่าค่ะว่าสวนสนุกในฝันของคุณเป็นยังไงคะ
เป็นยังไงนั่นดิก็ต้องเป็นแบบอย่างอาชีพที่เราชอบใช่ไหมตอนเด็กๆเนี้ยอยากเป็นนักดับเพลิงอยากเป็นพยาบาลหรือว่าอยากเป็นอะไรเงี้ยก็ควรที่จะแบบมีให้เล่นเหมือนตอนที่เราไปโรงพยาบาลแล้วเราอยากแม่หนูอยากเป็นคุณหมอจังเลยอะไรเงี้ยเราก็ควรที่จะมีอุปกรณ์น้องๆให้น้องๆเขาเล่นอะไรเงี้ยทดลองการเป็น
มีเข็มฉีดยาจริง ๆ เลยจับฉีดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เรียบร้อยเลยและอย่างนั้นตายกันละนะค่ะก็ประมาณนี้อะค่ะ
สวนสนุกในฝันเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างคะ
ก็อย่างที่เรารู้กันเนาะว่าสวนสนุกของเด็กๆ ก็จะเป็นแบบม้าหมุนเล็กๆ กลมๆ อะไรอย่างนี้ แต่เราโตแล้วอยากได้แบบม้าหมุนที่มันอยู่บนยอดตึกอะอย่างเช่นตึก World Trade อย่างเงี้ยแบบมันยิ่งสูงยิ่งเสียวไง
อ๋อ ยิ่งสูงยิ่งเสียวค่ะย้ำคำนี้เลยนะคะ เน้นว่าไปเที่ยวตึกแล้วก็บอกว่านะ จะตายแหละไม่ตายแหละอะไรอย่างนี้
ก็เล่นสูงๆไว้ดีกว่า
ดีกว่า แสดงว่าเป็นคนชอบความสูง
ใช่ชอบความสูงและความเสียว
สวนสนุกในฝันของเราเนี่ยเป็นยังไงคะ
สวนสนุกที่แบบ มีเครื่องเล่นที่แบบโหดสุดติ่งอะหมุนขึ้นไปนะขึ้นไปนั่งแล้วหมุนหมุนหลุดโลกเลยอะ
นั่งหมุนอยู่ที่บ้านก็ได้นะคะ
แบบ
คือเน้นเสียวๆว่ากันเถอะ
อ่าใช่ใช่แบบสุดๆไปเลย
สวนสนุกในฝันของคุณเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างคะ
สวนสนุกมันก็ต้องสนุกใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราไป ก็ถ้าเกิดเป็นของผมก็คงจะเออที่มันมีสวนน้ำด้วยสวนน้ำด้วยสวนสนุกปะถ้าเกิดมีสระน้ำสวนน้ำอ่าก็ต้องมีสาวๆมีบิกินี่ มีเครื่องเล่นในสระน้ำที่สุดแล้วครับ ถ้าเกิดมีสาวๆบิกินี่ยังไงก็สนุก
เอาง่ายๆว่าขอสาวๆเน้นๆเลยนะคะ ต้องสาวใส่บิกินี่ด้วยนะคะ จริงๆ หนูว่าไม่ต้องไม่ต้องมีเครื่องเล่นอะไรสาวๆก็พอละดูดิน่าฟินมาก สวนสนุกในฝันของเราเนี่ยเป็นยังไงคะ โอเคค่ะจบยา
อยากเล่นหิมะเอออยากอยากมีหิมะแบบหิมะหมดเลยอะไรเงี้ย อยากเล่นสกี แต่ให้มันมาอยู่ในเมืองไทยได้ไหมเราไม่อยากไป
อ๋อแล้วถ้าเป็นพวกสวนน้ำอ่ะ เอาเอาที่แบบว่า
ถ้าเป็นสวนน้ำ
เลยอยากให้เป็นสวนน้ำแบบไหน
นั่นแหละเอาเอาสไลเดอร์เยอะๆอยากเล่นชอบเล่นเอาแบบสูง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 
แล้วมีตังค์ซื้อไหม
ไม่มี
โอเคล้มเลิกไป <laughs> ขอบคุณค่ะ
แหมจินตนาการของแต่ละคนนะคะสำหรับสวนสนุกในวัยเด็กเนี่ยเจ๋งมากๆเลยอะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เราไม่ต้องจินตนาการกันแล้ว
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
มีที่ดีๆอย่างนี้แล้วถูกป่ะ
เออใช่เลย
แหม
ถูกแม่แล้วหวานสวยขึ้นมาทันทีอ่ะโอ้ยแน่นอนอ่ะก็เพราะว่าที่เนี่ยนะมันดูแบบเห็นปะรวบรวมจินตนาการของเราไว้หมดแล้วอ่ะ
รวมทุกอย่างที่ที่เดียวเลย
คนที่เนี่ยชอบเล่นอะไรบ้างอ่ะแบบที่รู้สึกว่าแบบสนใจอ่ะ
ใน santorini park ใช่ไหม ชอบสวนน้ำแหละ มันดูแบบน่าสนุกดี
เขาชอบ
เราก็แบบอยากเล่น
เขาชอบงูกองกอย จงอางไม่ใช่เหรอ งูกองกอย ได้ยังไง
เขาชอบมาหมุนเหมาะกับเขาดี
โอ๊ยเลิกคบกับนางเถอะให้นางเล่นน้ำหมุนจ้ะ
เป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยรับรองว่าช่วงหน้าต้องโดนกันสักอันแล้วขอบอกว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอน
อะไร
อยากทำกันสักครู่ค่ะ
กินป๊อปคอร์นเพลินๆ แต่แคลอรี่เพียบนะจ๊ะ สาวๆ ที่ชอบกินป๊อปคอร์นตอนดูหนัง ตอนดูทีวี ชอบนั่งกินกันเพลินๆ ต้องระวังแคลอรี่เกินนะจ๊ะ เพราะในตัวป๊อปคอร์นมีแคลอรี่อยู่สูงมากๆ เรามาเริ่มกันอย่างแรกเลยกับป๊อปคอร์นรสเนย ที่มีแคลอรี่สูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลแคลอรี่ค่ะ แล้วถ้าแบบเคลือบคาราเมลล่ะ ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลแคลอรี่เลยทีเดียว สุดท้ายกับรสที่สาวๆชอบกับรสชีสมีค่าสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่เลยนะเนี่ย สาวๆลองคิดตามนะ นี่คือปริมาณแคลอรี่ต่อหนึ่งถ้วยตวง และถ้าสาวๆกินป๊อปคอร์นกล่องใหญ่แล้วแล้วก็จะมีค่าปริมาณ ยี่สิบ ถ้วยตวงเลยล่ะค่ะ ถ้ากินหมดกล่องก็ลองคูณเข้าไปดูนะ ว่าจะมีแคลอรี่สูงเกิน หนึ่งพัน แคลอรี่แน่นอน เห็นอย่างนี้แล้วสาวๆต้องระวังสุขภาพกับเรื่องการกินด้วยนะคะ เพื่อหุ่นสวยๆของเรานั่นเองค่ะ
และตรงนี้นะคะที่เรายืนอยู่นั่นก็คือเครื่องเล่น วีนัสฟรีไฟนั่นเอง
คือจะบอกว่าเราอะต้องเล่นไอ้เจ้านี่เนี่ยนะ
ยังไงครับสามคน
เดี๋ยว
ไป